สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาบอกวิธีนะครับ จะมา เปลี่ยนหน้าจอนะครับของ Samsung A21s นะฮะ คือหน้าจอ แตก นะเห็นรอยนี้ คือแตกชัดเจนก็จะ คือมองผ่านกล้องอาจจะไม่เห็นว่ารอยแตกแล้ว ก็เลยสั่ง มาจาก ออนไลน์นะฮะ อันนี้คือสั่งมาแล้วในกล่อง เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะข้างใน คือสั่งมาแล้ว เป็นหน้าจอแท้ หน้าจอแท้นะฮะราคาถูก ก็ ถือว่าโอเค ผมว่านะ นี่ หน้าจอของ Samsung นะ Samsung A21s อันนี้คือเป็นของแท้นะครับ ที่สั่งมา ส่วนตัวนี้ จะเป็นตัวเก่า เดี๋ยวมาดูวิธีการแกะ นะฮะเป็นวิธีการแกะมาเดี๋ยวผมจะมาให้ดู นะครับอันนี้ก็ ในตัวของที่หน้าจอที่สั่งมาเนี่ยฮะ ก็จะมีอุปกรณ์นี่ฮะ อุปกรณ์ ที่เขาแถมมาให้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวจุ๊บหน้าจอ อันนี้จะเป็นตัวแงะครับไขควงอะไรมีหมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือกาว ทีนี้ก็เป็นหน้าจอใหม่ที่สั่งมานะครับ ทีนี้เราผมจะมาแกะ มา แกะยังไงคือเราจะต้องแกะกรอบหลังออกก่อนนะ ลืม เจ้ากรรมคือต้องเอาซิมออกก่อน แย่ซิม นะ โอเค แกะแล้วก็ เอาตัวนี้นะสอดเข้าไปอย่างเงี้ย เห็นไหมครับคือไม่ต้องสอดเข้าไปลึกนะเพราะว่า ข้างในตัวนี้มันจะมีสายแพรอยู่ถ้าเราเนี่ย สอดลึกมากเกินไปนะมันก็จะไป ตัดสายแพรนะฮะ ที่เราสอดไปตรงนี้คือมันเป็นแค่กาว ที่ติดกรอบหลัง นะครับ เพราะว่ากรอบหลังตัวเนี้ยกรอบหลังของSamsung A21 เนี่ยมันจะค่อนข้างยืดหยุ่น เนาะค่อนข้างยืดหยุ่นเลย เราดึงขนาดนี้ ก็ต้องค่อยๆดึงดูว่า เห็นไหมฮะ
อะไรอ่ะ
ค่อนข้างยืดหยุ่น ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เซ็นเซอร์ลายนิ้วมือคือตัวนี้ น็อต เนี่ยถอดทั้งหมดเลย น็อตเราก็จะถอดน็อตที่อยู่นี่ทั้งหมดเลยฮะ อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้เนี่ยใช้ได้เลย การถอดน็อตนะครับหมดทุกตัวแล้ว แล้วก็ จะทำการแกะนะฮะ แกะ ที่เราแกะนะครับเราต้องมั่นใจว่าน็อตที่เราถอดเนี่ย คือมันต้องออกหมดแล้วนะ ต้องค่อยๆงัด นะฮะ คือ ออกประมาณนี้อันนี้คือแยกส่วนแล้ว อันนี้คือสำคัญนะครับ แต่ว่าต้องถอดนี่ถอดนี้ก่อนแพร แพรที่ได้ถอดก่อนอันนี้จะเป็นแพรของหน้าจอนะครับ แต่ว่าก่อนเราจะถอดก็ถอดแบตเตอรี่ออกก่อนแล้วกันเนาะอันนี้เป็นขั้วแบตเตอรี่นะครับ ขั้วแบตเตอรี่จะอยู่ฝั่งนี้อันนี้จะเป็นจอแพรอยู่ฝั่งจอ แพรหน้าจออยู่ตรงนี้เราต้องถอดตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็มาถอดแบตเตอรี่ออก ครับ มันเหนียวเรื่องอยู่แพรหน้าจอนะฮะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็มาเอาหน้าจอออกนะฮะว่า ก็ทำยังไงก็ได้ก็ให้หน้าจอมันออกมา จะงัดแงะจะอะไรกันอย่างนี้นะ เสร็จเลยทีนี้เรา อันนี้ก็จะเป็นตัว อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ปั๊บ อันนี้คือหน้าจอเก่า งัดมันพังแล้วฮะ ไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้แล้ว อันนี้คือหน้าจอมันพังแล้วฮะเห็นไหม มันแตก อันนี้ก็จะเห็นอีกมุมคือมันแตกแล้ว ทีนี้ ก็ บริเวณรอบๆอย่างนี้ฮะ ที่จะให้ดูคือ ตัวนี้รอบๆตัวนี้ครับ มันจะมีกาวเก่าอยู่ ไอ้พวกเนี้ย เราก็ลอกออก เรามาลอกกาวเก่าออกเพื่อ ก็ต้องลอกออกให้หมดนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเวลา เราใส่กลับไปเนี่ย มันจะไม่สนิท เปลี่ยนหน้าจอเนี่ยมันก็ไม่ใช่มันเปลี่ยนไม่ยากนะครับ ที่เราสั่ง ออนไลน์มาเนี่ย มัน ราคาถูก ด้วยครับถูกด้วยแล้วก็ คิดว่าใช้งานได้ดี อันเนี้ยผมจะทดลองนะฮะทดลอง กับ ผมจะทดลองนะครับหน้าจอตัวนี้หน้าจอใหม่นะ ผมจะลองทดลองดูครับว่า หน้าจอเนี่ย ที่เราซื้อมา นะฮะ จะใช้งานได้ดีไหมนะครับอันนี้หน้าจอนะฮะ ผมจะลองใส่ ประกอบนะฮะ ประกอบไปก่อนนะครับประกอบแพรให้มันเข้าล็อกนะ ให้มันเข้าล็อกเลย ถ้าไม่เข้าล็อกอาจจะมันก็จะไม่ติด นะครับ อันนี้คือเข้าล็อกพอเสร็จแล้วเราก็มาใส่ขั้วแบตเตอรี่อันนี้ขั้วแบตเตอรี่นะ อันนี้คือขั้วแบตเตอรี่อันนี้ประกอบแล้วเนาะ พอประกอบแล้วเราจะลองมาเปิดเครื่องดูนะครับลองเปิดเครื่องดู เปิดเครื่องตัวนี้ เห็นไหมครับ อันนี้หน้าจอตัวเก่า ใช้งานไม่ได้ อันนี้เป็นหน้าจอตัวใหม่นะครับ รอดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไง เห็นไหมครับ อันนี้หน้าจอที่ซื้อมาใหม่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอที่ซื้อมาใหม่อันนี้เป็นหน้าจอเก่านะฮะ อันนี้หน้าจอเก่าที่พังแล้วนะครับนี่ที่พังแล้ว ตัวนี้หน้าจอใหม่หน้าจอใหม่ นะครับที่ เห็นไหมครับก็เดี๋ยวปลดล็อกก่อน เห็นว่าแอป เห็นไหมฮะแอปคือลื่นมือใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้คือใช้งานได้ปกตินะครับสัมผัสได้แบบถ้ากดเข้าไปโทษ อันนี้เห็นไหมฮะดูโอเค กดเข้าไปเกมมาได้สัมผัสได้แบบชัดแบบโคตรแบบดีเลยนะครับดีเลย เห็นไหมอันนี้คือเสร็จแล้ว เสร็จแล้วมาประกอบ ต่อไปเราก็มาถอดแบตออกก่อนนะครับถอดแบตออกแล้วก็มาถอด หน้าจอ ถือว่าผ่าน เห็นเป็นว่าเป็นอันว่าคือใช้ได้นะครับเราก็จะมาเลาะ อันนี้จะเป็น คือเราเคลียร์ความสะอาด รอบๆแล้วนะครับที่เราจะไม่หยอดกาวคือตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ที่เราจะไม่หยอดกาวคือตรงนี้นะฮะ ชี้ให้ดูตรงนี้ มันจะเป็นเซ็นเซอร์หรือรับสัญญาณอะไรสักอย่างแล้ว ตรงนี้ก็จะหยอดได้ไม่มากตรงนี้เว้นช่องหนึ่ง นะครับ อันนี้จะเป็นกาวที่เขาให้มาแถมให้มานะครับ เราก็จะหยอด หยอดได้เลยนะครับ ที่บอกคือต้องเว้นตรงนี้ไว้ เดี๋ยวมันจะไปเข้ารูตรงนี้เพื่อเดี๋ยวมันจะไป เข้าใน ตัวจับสัญญาณนะครับระบบเซ็นเซอร์ต่างๆอันนี้เราจอดกาวเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ใส่ได้เลย เพราะว่า เสร็จแล้วก็ แล้วก็มาประกอบแพร ประกอบเสร็จนะฮะแล้วก็มาใส่แบตเตอรี่ เรามาเคลียร์ตรงนี้ก่อน นะครับ เสร็จแล้วก็ เราจะมาประกอบฝา บีบให้มันดังกึบกับกึบกับนี่ก็โอเคแล้วครับให้มันเข้าล็อก ตัวนี้ ถือว่าโอเค น็อตนี่สามารถใส่สลับกันได้นะ ไม่มันเท่ากันหมดนะครับน็อต นะครับอันนี้ก็ได้ใส่น็อต ทั้งสองข้างนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นวันนี้ ขั้นตอนสุดท้ายคือ เรามาปิดฝา ฝานี่ต้องหยอดกาวด้วยนะครับ หยอดกาวเล็กน้อยไม่ต้องหยอดเยอะ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับเพราะว่ามันไม่ต้องหยอดเยอะมาก เสร็จแล้วก็ นี่ฮะแพร เอาแพรตัวนี้ให้ตรงด้วยนะ ครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ ถ้าไม่จำเป็นได้ใช้ลายนิ้วมือนะฮะก็ไม่ต้องเอาเพราะว่า ไม่ต้องใส่แล้วก็เสร็จแล้วก็ปิด ลอกกาวออกนะฮะ หน้าจอจะเป็นประมาณนี้โอ้ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนแล้ว ตัวนี้เป็นตัวเก่านะฮะนี่หน้าจอเก่า นะฮะ ตัวนี้เป็นหน้าจอใหม่ที่ผมเปลี่ยนมาเมื่อสักครู่ เรามาลองเปิดเครื่องดูกัน เป็นอันว่า ใช้งานได้ ชัดแจ๋ว 100% ครับ ไม่ต้องมาเปลี่ยนที่ร้านซื้อมาทำเองก็ได้นะครับซื้อมาทำเอง เห็นไหมฮะ ซื้อมาทำเองไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนที่ร้านนะครับ เสียเวลาทำแค่ สักครึ่งชั่วโมงนะ ไม่นานไม่นานเพราะว่า เองนะ เห็นไหมครับ โอ้ใสกิ๊กครับผมอันนี้รูปวาด เราจะวาดรูปก็ อันนี้คือ ลืมอย่างเดียวคือใส่ซิม นี่ การใส่ซิมนะ อันนี้ได้ทำการใส่ซิมแล้วครับผมว่าสีสันนะสีสันของหน้าจอ ผมว่าโอเคนะ แล้วก็ ความไวของหน้าจอผมว่า โอเคเลยทีเดียว สำหรับราคานี้เลยนะ ราคาหลักร้อยเนี่ย ราคาแค่ ไม่ถึง500ไม่ถึง300อ่ะ เอาสักไม่ถึง500อ่ะราคาหน้าจอไม่ถึง500เสียเวลามาเปลี่ยนเองสักหน่อยหนึ่ง นะครับ ผมว่านี่นะฮะ คุณจะเข้า Facebook YouTube อ่ะ Facebook โอ้ถือว่าสุดยอดมาก อ่ะโอเค ผมให้คะแนน 95% นะครับของหน้าจอที่ซื้อมาไม่ต้องเปลี่ยนที่ร้าน นะทำมาเปลี่ยนเองก็ได้ ผ่านครับ แต่ที่สำคัญนะโอเค อ่ะถ้าจะให้ดีนะ เนาะถ้าจะให้ดี ผมแนะนำนะฮะถ้าจะให้ดี เพื่อจะให้ ล็อกหน้าจอไว้ นะอยากจะให้ รัดหนังยางไว้ก่อนเพราะว่า กันเหนียว กันหน้าจอมันกันหน้าจอมันจะ กันกาวมันจะคลายตัวเนาะ นี่ผมแนะนำ จะไม่ต้องใส่เยอะอะไรหรอกมากมาย ก็ประมาณนี้นะครับ รัดไว้เผื่อไว้เฉยว่าให้กาวที่เราใส่หน้าจอตรงเนี้ยที่เราใส่ไปอ่ะให้มันอยู่เนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้ ทิ้งไว้สัก แล้วแต่นะสักชั่วโมง2ชั่วโมงชั่วโมงนึงก็แกะออกได้แล้วแหละ คือผมทำไว้เพื่อป้องกันนะครับ ไม่ให้พวกกาวพวกอะไรมัน หลุดออกมาอันนี้รัดให้หน้าจออยู่ ผ่านครับ เปรียบเทียบของเก่า อันนี้ของใหม่ แล้วก็อุปกรณ์นะอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ย ถือว่า ใช้งานได้เกือบ 100% แต่ว่าพวกน็อตพวกอะไรเนี่ยผมต้องเอาของผมมาเองนะจะเป็นชุดประมาณนี้ เราจะมาใช้ผมเองเพราะว่า มันจะขายออกง่ายกว่าเนาะ ง่ายกว่าไอ้ตัวนี้ ใช้ได้ไหมใช้ได้ใช้ได้ 100% ใช้ได้เลย เนาะ นี่เก็บไว้ ผ่านครับผม